มาแล้วยังเธอ มาแล้วนะคะสวัสดีค่ะเมษามาแล้วนะคะวันนี้นะคะ เรานะคะหลังจากที่วางนางอยู่นานมากนะคะก็ เดี๋ยวมาลองกันดีกว่าเนาะตัวนี้นะคะ Dior Five Show ใช่ไหม Diorshow นะคะ Diorshow 5 COULEURS คือตัวนี้นี่เองนะคะเป็นตัวสีที่ออกมาใหม่เป็น Holiday ตัวนี้นะตัวล่าสุดอ่ะเขาเรียก Holiday หรือเปล่าอ่ะออกมาแบบ อุ้ยแต่เป็นรอยง่ายจังเลยอ่ะเธอ เนี่ย ตัวนี้นะคะDior ตลับแบบสวยหรูหราหมาเห่ามากตัวนี้ นะเบอร์84843นะคะตัวนี้ นะคะ843นะคะ นะฮะสีก็ประมาณนี้ ออกโทนแบบ สวยอะโทนแบบว่าน้ำตาลอมแดงหน่อยๆเนาะ นี่นะคะ สวยมากดูสิ เดี๋ยวแกะให้ดู คือนางมีแปรงมาด้วยนะคะ สวยอะอยู่ในกล่องแบบหรูหราหมาเห่านะคะ วิหล่นนะคะสีสวยอะ เดี๋ยวเรามา test ดูเนาะเรามา test ดูนะคะ Diorshow นะคะเดี๋ยวสวอตให้ดูเอาแปรงออกก่อนนะคะ ดูเอาสวอตอะไรเดียก่อน สีขาวก่อน หนึ่งนะสีขาวสีทอง1 2 3 4เนาะ1อู้ตายแล้วสีอะไรอะสีทอง2สีขาว3สีออกสีชมพูเนาะตรงกลาง4น้ำตาลน้ำตาลหน่อยนะคะ ขอเช็ดนิดนึงแล้วก็5นะคะอันนี้ สุดท้ายไว้คัดเบ้าชัดอยู่นะสวยละมุนแบบ ผู้ดีมาก อันเนี้ยเหมาะมากแบบ ใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้ นะคะสีสวยมากสีสวยมากเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า สร้างฐานก่อนใช้สีนี้นะคะสีนี้ นะคะสร้างฐานสีน้ำตาลก่อน รอดไหม อุ้ยแต่เราชอบจังเลยอะ รอดไหมอะ สีแบบว่าผู้ดีจังเลยอะผู้ดีผู้ดีอะ ต่อไปนะคะใช้สีเนี่ยคัดเบ้า โอ้สวยดูแบบ everyday look ได้อะสีเนี้ยกันตายเอาแบบว่าไป ข้างนอกได้พกพาเดินทางได้ เราไล่มันถึงตรงนี้เลยนะ แล้วก็ใช้แปรงอันเดิมนะคะ อันนี้นะอันเดิมนะ เกลี่ย โอ้ยชอบมาก ชอบมากเลยอ่ะ เธอ โอเค ได้ไหมได้ แล้วก็เรานะคะเธอจะใช้ สีนี้ก็ได้นะคะสีแดงนะคะสีแดงตรงกลางสีชมพูตรงกลางเนี่ย นะคะ ดูร้อนแรง เอาเธอสิ สีชมพูนี้คือใช้เดี่ยวได้นะคะ สีชมพูนี้ใช้เดี่ยวได้ ก็จะฟิลนี้ จะใช้สีทองสีทองดีกว่าเนาะ สีทองสีนี้นะคะ ถ้าใช้สีขาวมันดูละมุนไปมันดูแบบโดดไปอ่ะ แล้วก็เลยขอใช้สีทองแล้วกันเนาะ มันจะได้ดูไม่โดดไป ได้ไหม ไม่ได้อ่ะละมุนอ่ะ ละมุนนะคะ ละมุนมาได้ นะเธอไว้ไฮไลท์ก็ได้นะสีขาวเนี่ย หน่อยๆแตะไปที่หัวตานิดนึง ตรงนี้ก็ได้ อุ้ยละมุนนะคะ อ่ะเดี๋ยวทำข้างนี้นะคะ เสร็จจบนะคะ เดี๋ยวเราไปติดอายไลเนอร์นะคะแล้วก็ติดขนตาปลอมนะคะแต่ คือต้องบอกว่านางละมุนมากนะคะแต่ว่าไม่ชอบอย่างเดียวคือตลับ ดูดิ สวยก็จริงนะแต่เลอะมือง่ายมาก โอ้โหเลอะเทอะไปหมดเลยแล้วว่าถ้าไว้ในกระเป๋าน่าจะต้องมีถุงอะถุงกำมะหยี่อะไรอย่างเงี้ยลองสักหนึ่งชั้นไหมแต่เขาไม่ได้ให้มาเนาะเสียดายจัง นะคะ ติดตาสองชั้นนะคะแล้วก็ติดขนตาปลอมนะคะ อ่ะโอเคเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับตลับนี้นะคะ Diorshow นะคะ 5 Color เสร็จแล้วนะคะสีประมาณนี้นะก็จะได้ลุคประมาณนี้นะคะเราจะบอกว่าสีชมพูนี้ทาเดี่ยวก็ได้นะคะชมพูเนี่ย ทาเดี่ยวนะคะก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะก็จะได้อีก 2-3 ลุคนะคะอันนี้ก็จะเป็นลุคที่แบบว่า เราชอบเจ้าชอบแต่งประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ อ่ะโอเค วันนี้ไปแล้วแต่ว่าบอกข้อเสียนิดนึงชอบอันนี้เอามาสรุปให้เลยดีกว่านะสำหรับตลับนี้นะคะตลับนี้เป็นเนื้อของเขานะก็จะมี matte นะคะมี matte 2นะคะแล้วก็เป็น shimmer นะคะเป็นเนื้อซาติน3นะคะก็ เนื้อก็จะแบบแนวแบบ ดูละมุนละมุนพูดดีไม่ได้เอะอะอะไรมากนะคะสามารถพกพาเดินทางถ้าเกิดว่าใครเนี่ยเดินทางเนี่ยก็จะพกพาอันนี้เราว่าเลิศสุดนะคะแต่งแบบได้ลุคประมาณนี้นะคะดูแบบ สุขภาพดีอะไรอย่างเงี้ย ไม่แบบไม่ earth tone จนเกินไปนะคะไม่โทนน้ำตาลจ๋าจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้ลุคแบบ ตาดูมีสุขภาพดีบ้างอะไรอย่างเงี้ยมีสีแดงเรื่อยๆสีชมพูอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะคะวันนี้ไปแล้วนะคะกับ Diorshow 5 Color นะคะชอบมากนะชอบมาก สีแบบละมุนมากนะคะโอเคไปแล้วค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ